มันไปพร้อมกันแล้วมันได้ตกพร้อมกัน จมน้ำมหาสมุทรให้มันหาศพมันไม่เจออย่างนั้นแหละ มันทำกรรมไว้เยอะ คนหลายล้านคนที่ทุกข์ระทม โดยเฉพาะชาวนาแย่นักธุรกิจยังดิ้นได้บ้างไอ้นักธุรกิจใหญ่อะที่เป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยก็ลดลาวาศอกมาบ้าง อย่าวางแผนรวยแต่คนเดียวหลาย การเมืองก็ไม่เล่นแต่หนุนการเมืองหมายความว่าอะไร มันจะเป็นนักมันอยากเป็นเศรษฐีอันดับหนึ่งของประเทศไทยหรือของโลกหรือมั้งดูท่าทาง แม้ขนาด พืชไร่เนี่ยมันไม่ให้เราเพาะพันธุ์เองได้เลยอะ จ๋า มันเลวใช่ไหมเพราะมันไม่ยอมเสียภาษีใช่พูดถูก นี่หน่วยสนับสนุนเนี่ยจะหาว่าชาวนาโง่เด้อนี่มึงมาฟัง เขายังรู้เลยว่ามึงโกงเงิน70,000 ล้านเนี่ยมึงไม่ยอมเสียภาษีเนี่ย นี่ความคิดของชาวบ้านเรานะเนี่ย เพราะฉะนั้นมึงคิดใหม่ได้แล้วคนป.4 เดี๋ยวนี้จะเป็นด็อกเตอร์อะไรนาย ไม่ใช่ว่าไม่มีความคิดลูกกลโกงของมึงหมดแหละแต่บางทีเขาสาธยายไม่ถูกว่าขั้นตอนควรจะพูดยังไง แต่ลูกมึงโกงน้ำมันแบบไหนก็รู้หมด แต่ไม่หูตาสว่างพวกที่หน้ามืดตามัวอยู่เนี่ยที่ไม่ลุกขึ้นมาเนี่ย พวกนี้ไม่รู้จะบอกว่าเป็นอะไรเป็นลมมั้ง เนาะเป็นลมเป็นแรงกันไปหมดอ่ะ พอคิดไม่ได้ไอ้ไม่ดังก็ฆ่าตัวตาย ถ้าคนมาต่อสู้แบบพวกฉันฆ่าตัวตายฉันไม่เสียใจหรอกเพราะว่าเขาได้มาต่อสู้แล้ว ถือว่าเขาอดรนทนไม่ได้แล้วเขาตัดสินใจกลับไปฆ่าตัวตาย แต่พวกไม่มาเลยฆ่าตัวตายตอนนี้ฉันเริ่มสมน้ำหนาแล้วดิ อะไรก็ไม่รู้ไม่เห็นนั่งคิดเอาเองแล้วตัดสินใจตายเนี่ยบ้าไปแล้ว ฉันน่ะแค่ร้องไห้ไม่กล้าตายหรอก ฉันกลัวฉันขับไล่รัฐบาลนี่ไม่สำเร็จฉันจะอยู่ต่อจนกว่ามันจะไปกันไปข้างนึงเลย มันต้องไป ภายในเดือนนี้ถ้ามันไม่ไปเนี่ยโอ้ยพวกเรา รวมตัวกันทั้งประเทศเนี่ยไล่ล่าปฏิวัติมันได้แล้วจับใครได้ก็จับ ไม่ต้องทำไมมันหรอกเอามัดเสาไฟตากแดดไปเลย ไอ้พวกรัฐมนตรีต้องเอาไว้หมดเพราะไอ้พวกนี้คือคนของมัน เพราะมันเอารัฐมนตรีทุกคนไปจั่วหัวกระทรวงทบวงกรมไว้เท่าที่รู้มาเนี่ยนะตั้งแต่ไอ้ฉลากกินแบ่งรัฐบาล การต่างๆการรถไฟการอะไรพวกเนี้ยรถไฟนี่ยิ่งสำคัญ ขาดทุนแม่งตลอดประเทศไทย ประชาชนก็เพิ่งได้ขึ้นรถไฟฟรีนี่แหละเพราะว่ามันไม่ยอมซ่อมต่อไปเนี่ยถ้าเราปฏิรูปเสร็จรถไฟต้องซ่อมก่อนเลยไม่ต้องทำหรอกถนน หนทางยึดไปก่อนซ่อมรถไฟเอาให้หรู เหล็กดีจะตายแต่ว่ามันไม่ยอมซ่อมมันไม่หาเงินงบมาซ่อมมันไม่เสนอเรื่องนี้มันเอาแต่ที่รถไฟนะไป เขาเรียกอะไรเอาไปให้พวกเศรษฐีทั้งหลายแหล่เช่าคนจนไม่ได้อยู่ดอก ทางรถไฟนี่ทั้งหมดเลยโคราชนี่ก็มีแต่เศรษฐี เช่ามาทำตึกขายครับ ขายแบบเช่าต่อ ขายซิด ทั้งนั้นเลยโคราชไปดูได้เลยไม่มีคนจนได้อยู่แม้แต่หลังเดียวมีแต่เศรษฐีสั่งมาขายคนจน ใครอยากได้ที่ทางรถไฟต้องซื้อไอ้พวกเศรษฐีพวกนายทุน ไปดูได้ไม่ใช่เฉพาะจังหวัดนครราชสีมาไปดูเลยบ้านไอ้เปี้ยน่ะมันเป็นง่อยยังว่าไอ้ขวัญชัยไพพนา แม้ห้างไปอยู่ในไทยที่การรถไฟอย่างเท่ มันคนจนไม่มีสิทธิ์ชาวนาก็ต้องระกำช้ำตรงถ้าชาวนาไม่ลุกขึ้นมาสู่ฉันถึงบอกว่าชาวนานี่ต่อไปนี่ ต้องเจ็บเราจำบ้าง อย่าไปเคลิบเคลิ้มตามเงินไอ้พันเงินร้อยเงิน500แม้มันกินประเทศไปตั้งประเทศนึงมันอยู่มาแค่ตระกูลมันมา3 สมัยนี่12 ปี ปรากฏว่าประเทศไทยมีแต่หนี้เงินคงคลังอะไรไม่เหลือสักบาทสักสตังค์ เงินหลวงตามหาบัวก็ไม่เหลือทองคำก็ไม่เหลือมันแดกงดเกลี้ยงตับ คิดดูที่พฤติกรรมของมันน่ะ ชาวบ้านน่ะพากันรู้บ้างว่าประเทศไทยว่าบอกการบริหารจัดการเป็นยังไงกระทรวงหนึ่งก็เหมือนโรงเรียนหนึ่งที่มีผู้อำนวยการโรงเรียนนั่นแหละ ทำเป็นหูหูไปนาตาไปไล่ พากันติดสินบนเลียกันจนเคยตัว ทั้งข้าราชการทั้ง พวกที่เฉลี่ยทั้งหลายถึงจะได้เข้าไปรับราชการเสียเงินเสียทองซีละแสน จะให้ลูกไปสอบบรรจุอบตในซีละแสนนะถ้าซีสามนี่ก็หมายถึง300,000นะพี่น้อง ลูกหลานฉันก็เสียเงินเหมือนกันในที่เล่านี่ด่าญาติเจ้าของนี่แหละไอ้พวกนาใหญ่ใจโต ไม่รู้จักรักษาศักดิ์ศรีตัวเองชอบไปเสียเงินแห่จนมันได้ เข้าโรงเรียนเนี่ยเหมือนกันอย่างโคราชโรงเรียนอนุบาลเนี่ย30,000 70,000อยู่นะกว่าจะได้ 30,000เนี่ยหมายถึงว่าเส้นใหญ่พอสมควรนะ70,000เนี่ยคือ คนที่ตะกร้าเสีย มันเป็นอย่างนั้นจริงๆอ่ะ เพราะฉะนั้นมันต้องปฏิรูปหมดทุกกระทรวงไม่ต้องเหลือ แต่อันแรกอยากให้ปฏิรูปเลยก็คือกรมตำรวจเนี่ย ไอ้พวกแอบเสาไฟกระโดดไถเงินพี่น้องอ่ะ ไม่มีด่านตรวจหรอกแอบเสาไฟไว้พอเด็กน้อยขี่รถแค่ไปเซเว่นข้างบ้านปลื้ดมาตั้งแต่กระโดดออกมาจากเสาไฟคล่อมรถเลย เกิดอุบัติเหตุมามันกระดาทุบตี เด็กน้อยบางทีเรื่องไม่เป็นเรื่องอะแค่ไปใส่หมวกกันน็อกบางทีมันขู่เอาไฟช็อตอะ